มีพื้นที่หลายกิโลเมตรที่ยังไม่ถูกค้นพบภายใต้เปลือกโลกซึ่งเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้ นักวิทยาศาสตร์พบสิ่งที่ดูเหมือนเป็นภูเขาใต้ดินฝังอยู่ในเนื้อโลก โลกของเราแบ่งออกเป็นสามชั้น ได้แก่ เปลือกโลก เนื้อโลก และแกนโลก เปลือกโลกเป็นที่ที่คน แปดพัน ล้านคน ต้นไม้หลายล้านล้านต้น และสัตว์หลายล้านตัวอาศัยและเจริญเติบโต นอกจากนี้ เปลือกโลกยังมีหลายประเภททั้งในแผ่นดินและมหาสมุทร เปลือกโลกมหาสมุทรประกอบด้วยหินที่มีลักษณะเฉพาะและมีความหนาแน่นมากกว่าเปลือกโลก เราทุกคนเห็นในหนังสือว่าโลกถูกแบ่งออกและกำหนดสีเพื่อแสดงให้เห็นเปลือกโลก เนื้อโลก และแกนโลก แต่มันยังมีชั้นพิเศษระหว่างพวกมัน ซึ่งตรงนี้เป็นที่ที่ทุกคนไม่ได้พูดถึง เนื้อโลกแบ่งออกเป็นส่วนบนและส่วนล่างซึ่งเป็นเขตที่มีการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเนื้อโลกทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการหมุนเวียนทางธรณีวิทยา การแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกไม่เพียงแค่เคลื่อนตัวไปทางด้านข้าง แต่ยังเคลื่อนขึ้นและลงด้วย นั่นเป็นสาเหตุที่ภูเขาไฟทั้งหมดปรากฏขึ้น แมกมาถูกพ่นออกสู่พื้นผิว หรือแม้กระทั่งใต้น้ำ แล้วจมลงไปโดยเป็นแบบนี้ซ้ำๆ การเปลี่ยนแปลงนั้นลึกลงไป สี่ร้อย กิโลเมตร จากนั้นก็ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร และในชั้นล่างนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นค้นหาภูมิประเทศที่ซ่อนอยู่ ภูเขาในเนื้อโลกนั้นขรุขระกว่า และใหญ่กว่าบนเปลือกโลกมาก นักวิทยาศาสตร์พบภูเขาที่มียอดสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ ซึ่งบางแห่งนั้นมีความสูงถึง เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเลยล่ะ เมื่อทวีปต่างๆยังไม่มีทางออกสู่ทะเล ตอนนี้อาจจะมีดินแดนที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ ทฤษฎีบอกว่า ไอซ์แลนด์เคยเป็นส่วนหนึ่งของ microcontinental ไอซ์แลนด์ที่ใหญ่กว่า ซึ่งเชื่อมต่อกับไอซ์แลนด์ในปัจจุบัน กับกรีนแลนด์ และสแกนดิเนเวีย แนวคิดนี้เจาะลึกเกี่ยวกับไอซ์แลนด์มากขึ้นไปอีก ซึ่งรวมถึงสหราชอาณาจักรด้วย แต่หลังจากมันแยกออก ดินแดนที่ใหญ่กว่าเหล่านี้ก็จมลงพร้อมกับทุกสิ่งในนั้น นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีว่า นิวซีแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของซีแลนเดีย ซึ่งเป็น microcontinent ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภูมิภาคเดียวกัน ดังนั้นจึงอาจจะเป็นไปได้ว่าภูเขาเหล่านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกเก่าที่อยู่ใต้ดินตลอดหลายพันล้านปีของเหตุการณ์ธรรมชาติ ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว ทฤษฎีหนึ่งคือภูเขาใต้ดินเหล่านี้อาจจะเป็นแผ่นหินที่เหลืออยู่ ซึ่งตกลงมาจากพื้นผิวไปยังเขตที่มีการเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ขณะที่พวกมันจมนั้น ชิ้นส่วนที่ใหญ่แตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ และเมื่อรวมกันมาเป็นเวลาหลายล้านปี พวกมันก่อตัวเป็นสิ่งที่ดูเหมือนภูเขาใต้ดิน เนื่องจากเนื้อโลกเป็นเขตรีไซเคิลทางธรณีวิทยา จึงมีแนวโน้มว่าหินที่อยู่ด้านล่างจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นผิว พวกมันไม่ใช่ดินแดนขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนไว้เหมือนกับที่สุนัขซ่อนกระดูกในสวน แต่มันจะต้องใช้เวลานานกว่ามากในการซ่อนภูเขา บางส่วนของเนื้อโลกดูเหมือนจะเรียบ ในขณะที่บางส่วนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ส่วนที่มีกลุ่มหิน อาจมีองค์ประกอบที่ซ่อนอยู่ในภูเขาใต้ดิน ส่วนที่เรียบกว่าไม่มีการเกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟมากนัก ในขณะที่ส่วนที่ขรุขระมี วิธีที่ดีที่สุดในการศึกษาภูมิประเทศใต้ดินเหล่านั้นก็คือ การรอให้เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิด นักแผ่นดินไหวสามารถสังเกตโครงสร้างภายในโลกด้วยเครื่องสแกนแบบพิเศษ เช่นเดียวกับที่แพทย์อัลตราซาวด์เพื่อตรวจคนไข้ พวกเขาถึงขนาดเห็นรายละเอียดย่อยต่างๆ และไม่ใช่ก้อนหินขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวที่แรงเพียงพอสามารถส่งคลื่นกระแทกไปยังโครงสร้างภายในโลกได้ แม้กระทั่งผ่านแกนกลางและกลับสู่พื้นผิว นักแผ่นดินไหววิทยาสามารถสังเกตและศึกษาความเข้มของคลื่นขณะที่เคลื่อนตัวไปมาได้ โดยขึ้นอยู่กับที่ที่พวกมันเกิดขึ้น บนหินเรียบ คลื่นสามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ แต่เมื่อไปถึงพื้นที่ขรุขระ คลื่นก็มักจะกระจัดกระจาย อุณหภูมิและองค์ประกอบของวัสดุสามารถทำให้คลื่นเคลื่อนที่เร็วหรือช้าลงได้ แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้แม่นยำเป๊ะๆ และไม่ได้มีส่วนทำให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงของภูเขาใต้ดินมากนัก ดังนั้นจากการวิเคราะห์คลื่นที่กระจัดกระจายบนเรือและการใช้ประโยชน์จากสนามแม่เหล็กของโลก นักวิทยาศาสตร์สามารถหาคำตอบของทุกสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรู้ แต่การศึกษาเหล่านี้ดีพอที่จะเข้าใจโครงสร้างภายในของโลกปัจจุบัน ไม่ใช่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลา สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าวัสดุเนื้อโลกยังคงมีอายุย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตัวดั้งเดิมของโลก คำถามที่ว่าทำไมไม่ขุดหลุมลงไปตรงกลางโลกและดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น อาจจะฟังดูมีเหตุผลนะ หลุมที่ลึกที่สุดที่มนุษย์ขุดได้จนถึงตอนนี้ คือหลุมเจาะลึกโคลาดิฟในรัสเซียนอาร์กติก ซึ่งมีความลึกมากกว่า สิบสอง กิโลเมตร ชาวบ้านอ้างว่าจริงๆแล้วพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากด้านล่างด้วย ในการเจาะจนถึงความลึกนี้ใช้เวลานานเกือบ ยี่สิบ ปี แต่แท้จริงแล้วนี่เหมือนเป็นการขุดขูดแค่ตรงพื้นผิวของสิ่งที่อยู่ข้างใต้เท่านั้น พวกเขาขุดประมาณหนึ่งในสามของเปลือกโลก ซึ่งเข้าใกล้ใจกลางโลกเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอง การไปถึงที่นั่นอยู่เหนือความสามารถเรา เหมือนกับการพยายามไปให้ถึงดวงอาทิตย์ เพราะไม่มีมนุษย์คนใดสามารถรับมือกับแรงดันใต้นั้นได้ การลงสู่ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดของโลกจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษที่ทนต่อแรงดันมหาศาล การสร้างเทคโนโลยีที่จะพาเราไปยังใจกลางโลกจะต้องใช้งบมหาศาลเช่นกัน หลักฐานของเพชรที่ฝังลึกในบราซิลแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เราทำบนพื้นผิวโลกส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินแม้แต่กับเนื้อโลกได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ขุดเพชรหกเม็ดที่มีเม็ดแร่ขนาดเล็กรวมกันอยู่ ตามที่พวกมันถูกเรียกในโลกของแร่ การรวมกันเหล่านี้มีองค์ประกอบทางเคมีที่มีต้นกำเนิดอยู่ลึกลงไปในโลก เพชรทั่วไปนั้นก่อตัวขึ้นที่ระดับความลึกน้อยกว่า สองร้อย กิโลเมตรในเนื้อโลกชั้นบน ซึ่งร้อนอย่างสุดๆ ความดันสูงและอุณหภูมิเดือดด้านล่างนั้นทำให้คาร์บอนตกผลึกและสร้างเพชร แต่มนุษย์ไม่สามารถขุดลึกไปจนถึงตรงนั้นได้ พวกเขาขุดพวกมันโดยการตรวจจับว่าตรงไหนเกิดการระเบิดของภูเขาไฟลึกซึ่งดันเพชรเหล่านี้ให้ขึ้นสู่พื้นผิว การปะทุเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อนตอนที่ไดโนเสาร์เคยครองโลก พวกมันพ่นเพชรที่อยู่ในเนื้อโลกขึ้นมา และตอนนี้ก็ฝังอยู่ภายใต้วัสดุภูเขาไฟที่เย็นลงแล้ว และนั่นคือสิ่งที่ผู้คนขุดพวกมัน แต่เพชรชนิดพิเศษเหล่านี้ที่พบในบราซิลมีต้นกำเนิดมาจากจุดที่ลึกกว่าปกติ ซึ่งสามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาส่วนลึกของโลกได้มากขึ้น พวกเขาสามารถแยกองค์ประกอบเหล่านี้ออกมา และวิเคราะห์ในแลบเพื่อบอกว่าแร่ธาตุเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ ในแลบนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเพชรพวกนี้ โดยแต่ละส่วนกว้างเพียง สิบห้าถึงสี่สิบ ไมครอน ซึ่งมีความกว้างน้อยกว่าหนึ่งในสี่ของเส้นผมมนุษย์ พวกเขาพบว่ามันประกอบด้วยแร่ธาตุหลายชนิดที่พบในหินภูเขาไฟบนพื้นผิว องค์ประกอบคาร์บอนของแมกมาจากพื้นผิวนั้นแตกต่างจากองค์ประกอบที่อยู่ลึกลงไปในโลกมาก และสิ่งที่บ้าที่สุดก็คือ เพชรที่มีการรวมกันขององค์ประกอบพิเศษเหล่านี้สามารถพบได้ที่ เจ็ดร้อย กิโลเมตรในเนื้อโลกชั้นล่างเท่านั้น โดยเราค้นพบพวกมันเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีอะไรอีกที่อยู่ข้างใต้เรา มันอาจจะเป็นไปได้ว่าภูเขาที่อยู่ใต้ดินซึ่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์นั้นอาจจะมีร่องรอยของเพชรอยู่รอบๆ ซึ่งกระตุ้นให้รถขุดขุดขึ้นมา และทำให้ตลาดอิ่มตัวไปด้วยพวกมัน เพชรเหล่านี้มีตำหนิน้อยกว่าปกติ และอาจจะมีอยู่หลากหลายขนาด มันเป็นไปได้ที่จะเห็นเพชรที่ใหญ่เท่ารถยนต์ หรือเล็กเท่าเมล็ดข้าว มันอาจมีเพชรชนิดใหม่ที่มีองค์ประกอบทางเคมีแตกต่างจากเพชรที่เราพบใกล้ผิวโลก เพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ คอลลินัน ที่มีขนาดพอๆกับฝ่ามือของคุณ มันมีน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ซึ่งก็คือ สามพันหนึ่งร้อย กะรัต มันถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ในแอฟริกาใต้ สำหรับการอยู่ได้บนโลก คุณต้องการคาร์บอน สรุปคร่าวๆนั้น วัฏจักรคาร์บอนเริ่มขึ้นเมื่อพืชและสาหร่ายปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศ หรือละลายในน้ำผ่านการสังเคราะห์ด้วยแสง มันถูกแปลงเป็นคาร์โบไฮเดรตและเก็บไว้เป็นไขมัน ต่อมา คาร์บอนไดออกไซด์จะถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศโดยการหายใจ ซึ่งพืชได้รับประโยชน์และวัฏจักรดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์อ้างว่า โครงสร้างภายในของโลกอาจจะมีวัฏจักรคาร์บอนด้วย เปลือกโลกมหาสมุทรมีตะกอนคาร์บอนจำนวนมากที่สามารถผสมกับเนื้อโลกชั้นบนและชั้นล่างได้ แต่เราก็ยังไม่มีหลักฐานที่เพียงพอที่จะสนับสนุนเรื่องนี้ เพชรที่อยู่ลึกอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโลกทฤษฎีนี้ ซึ่งเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้